นะครับป่าก็จะประมาณนี้เนี่ยแต่ว่าอาจจะมีแบบ อาจจะมีลมพัดและมีผู้หญิงกรีดอยู่ในป่าเป็นเรื่องปกติอาจจะเป็นเสียงแว่วที่มาจาก หมู่บ้านใกล้ๆแบบนี้ มีนกบินผ่าน จากป่าแถวๆนี้ เป็นเรื่องปกติ บรรยากาศครึ้มๆแบบนี้ละตอนนี้เหลือ9 นาทีครับอุ๊ยข้างหน้านั้น คิดว่าเราน่าจะเปลี่ยนทางดีกว่านะครับเราก็แค่แบบอย่าไปยุ่งกับเขาอุ้ยเป็นเลือดไก่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันครับคุณจิตดีคุณลองเดินเข้าไปดูดิ
อ๋อได้เลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเลือดคนนะคะ เป็นเลือดคนแน่นอนค่ะเป็นเลือดคนชาวบ้าน
งั้นคุณลองเอาลิ้นเลียสิ
ได้เลยค่ะ
อีจิตดี สวัสดีคนได้กลับเทปลงน้ำบาดกันอยู่กับผมหนึ่งครับปี ดีครับผีเพราะว่าตอนนี้อยู่กับเกม Don't Scare ใครกรีดมึงตายเอาชีวิตรอดให้ได้ภายใน18
Scream.
นาที ถ้าเรารอด จาก 18 นาทีนี้คุณก็จะจบเกมขอแค่มึงไม่กรีดไม่เสียงดังไม่ไอมึงดูนะแค่กูไอนะ เนี่ยมันจะมีกราฟเสียงบอกอยู่ ถ้าเลยตรงเนี้ย คือมึงตายเลยกูแบบ โหแล้วสภาพอย่างกูเนี่ยอันนี้คือตายแล้วนะอันนี้มึงไม่ต้องเล่นแล้วอันนี้ตายแล้วเราอาจจะต้องแบบ ทำเสียงให้มันเบาหรืออาจจะประมาณเนี้ยมันจะแบบงุงยิงหน่อย เข้าใจปะมันจะแบบ อันนี้คือไมค์ที่มันดูดเสียงอยู่นะ เพราะว่าเราใช้คอมเราลองโกงมานี่กูจะเอาไมค์แบบไปวางไกลๆอะ เหรอ กูไปวางไว้นอกห้องแม่งเลย เหรอเฮ้ยเอาอันนี้เกินไปวะเนี่ยกูพูดปกติเลยกูตายเลยนี่เสียงกูดังขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยเพิ่งรู้ว่าเสียงตัวเองดังขนาดเนี้ยเล่นง่าย8 นาทีก็จบแล้ว โอ้ยอย่างนี้รอบเดียวก็จบแล้วอะครับ เอาแล้วครับสวัสดี ขอบคุณ Super Chat ด้วยนะครับที่ส่งมาให้นะครับโอเค พร้อมนะครับไปกันเลยดีกว่านะครับ
อ้าวแล้วสวัสดีคน
กูสวัสดีคนในเกมไม่ได้เหรอ เอาละครับตอนนี้เรากำลังเดินไปครับ และเราก็อยู่ในป่าคนเดียวครับอุ๊ยเราเจอศพ เราเจอศพเลยครับ เป็นศพผู้หญิงครับโอ้ย น้องมาทำอะไรนี่คนเดียวเหรอเอาน้องยังไม่ตายเหรอ น้องชูมือขึ้นมาทำไมอ่ะ อ้าวแล้วมึงก็ตายไอ้ควายอ้าวและตอนนี้เรากำลังเดินตรงไปครับในป่า เราเดินไปแล้ว โอเคในป่าไม่มีอะไรครับมีเครื่องบินโอ้ ว้าวมีเครื่องบินครับผม เครื่องบินอยู่ในป่านะครับ โอ้ เครื่องบินอยู่ในป่าแล้วก็ โอ้ดูดิ มีเครื่องเจ็ดด้วยครับ เครื่องเจ็ด เครื่องเจ็ดพังครับ เครื่องบินพังครับเราต้องเดินไปไหนวะ ไม่รู้เหมือนกันครับเกมไม่มีจุดหมายบอกครับ <laughs> เกมไม่มี ปรับไมค์ให้มันแบบ balance ขึ้นครับคือปกติคนเราถ้าเสียงไม่ดังเกินไปมันก็ต้องแบบพูดประมาณนี้แหละไม่งั้นอ่ะมันจะบรรยายอะไรไม่ได้เว้ยโอ้โหสังเกตพื้นข้างล่างให้ดีนะ มันจะเป็นแบบว่า เลือดนะอันนี้คือเลือดแน่นอนอ่ะ อุ้ยเป็นเลือดไก่หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันครับคุณจิตดีคุณลองเดินเข้าไปดูดิ
อ๋อได้เลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเลือดคนนะคะ เป็นเลือดคนแน่นอนค่ะเป็นเลือดคนชาวบ้าน
โอ้ยอย่างนั้นแหละครับคุณจิตดีงั้นคุณลองเอาลิ้นเลียสิ
ได้เลยค่ะ
อีจิตดี โอ้ยตบมือหาพ่อมึงไอ้สัสคนไม่เหมาะกับกูเลยอ่ะไอ้เหี้ยเนี่ยแม่ง เกมเหี้ย ไม่มีนะคะคุณจิตดีขา ก็แค่อยู่ให้รอด18นาทีนะคะ ตอนนี้ก็31ตุลาแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่31ตุลานะครับปี1993อ่ะอู้ตรงกับวันนี้พอดีเลยนะครับนี่ฮะวันนี้ก็31ตุลาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นปี2023นะก็รอเข้าไปเกือบ27 ปีนะครับ ประมาณ20 20 30นะครับมั่วครับ ตกเลขครับช่างแม่งครับโอเคเราเดินเข้าไปในป่าดีกว่านะครับ ก็แต่ละเหตุการณ์เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ก็จะเป็น บ้านรอบนี้เราไม่รู้จะเจอกับอะไรนะครับก็ รอลุ้นรอชมกันได้นะครับ สำหรับใครที่เข้ามาตรงนี้นะครับก็อย่าลืมครับ ตู้เย็นน้ำโค้กมาอีกแล้ว นะครับมีน้ำโค้กในป่าได้ยังไงไม่รู้เหมือนกัน นะก็แปลกๆดี ไม่เข้าใจเลยจริงๆอ่ะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยตะโกนหาสรรหาแต่โค้ก <laughs> วิอันนี้เป็นขวดเขียวนะครับน่าจะเป็นน้ำเขียวมากกว่านะ หรือไม่ก็เป็นน้ำกัน ว้าวรอบนี้เป็นบ้านนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ มีบ้านหลังหนึ่งนะฮะแล้วก็มีรั้วนี่ก็ สภาพแบบยับเยินนะแล้วก็มีรถนะน่าจะเป็นรถนิสสันนะก็รถทุกคนทุกคันบนโลกนี้เป็นรถนิสสันไปหมดแล้ว โดยความที่นิสสันแมนดังเกินไปนะแล้วก็มองรถทุกคันเป็นรถนิสสันไปหมดเลย นะ รถค่อนข้างที่จะสภาพใหม่นะอันนี้จะเป็นธีมฮาโลวีนด้วยนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันฮาโลวีนนะเดี๋ยวเราก็เข้าไปเคาะบ้านแล้วก็เข้าไป วิมีแมวดำด้วย
เมียวเมียว
ไฟจะดับนะครับ บ้านค่อนข้างตึงนะครับ บอลมันตึงมาก นะครับตอนนี้คนตูดเราก็เริ่มแบบลุกเอาไฟดับ ไฟอย่าเพิ่งดับนะครับ มีแบบทักทายนะครับ ว่าบ้านเนี้ยมีอยู่นะเขามาทำไมหรอ อะไรอย่างนี้ อะไรวะ กูว่ากูไม่ได้เสียงดังนะ โอเคครับมาเอาใหม่ครับ เบาเสียงลำโพงแล้วนะครับ ใส่หูฟังด้วยครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย มันจะตายนั่นเองนะครับตอนนี้ก็สำรวจไปต่อครับ ไม่แน่ใจว่า18นาทีในเกมเนี่ย จะเท่ากับ18นาทีบนโลกมนุษย์เราหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็น18ปี บนกับ โลกมนุษย์ กันแน่นะสำหรับโลกความจริงรู้สึกว่ามันจะเร้าใจไหม แปลกๆนะ ตอนนี้เรา ไม่มีบ้านด้วยรู้สึกว่าโอ๊ย รู้สึกโอ๊ย โอ้ ได้ยินเสียง เหมือน บอกเตือนภัยนะ ที่แบบว่าอาจจะมีนิวเคลียร์ลงมาแล้ว เอาระเบิดลงมาก็ได้นะกูจะได้ตายๆไปเลย อุ้ยอะไรข้างหน้าแวบๆไม่มี โอเคอุ้ยมีลุ้นนะ เฮ้ยข้างหน้า มีคนเอาละครับข้างหน้ามีไฟฉายนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นคน แน่ๆเลยโอเค เราเจอคนว่ะโอเคกูน่าจะรอดแล้วแหละ อย่างน้อยเราก็แบบไปกับเพื่อน ต้นไม้เหมือนมันจะหักว่ะ เสียงต้นไม้จะหัก เอ้า อย่าบอกว่าต้นไม้ทับมึงตายไปแล้ว รอเล่นมันเนี่ย ต้นไม้ทับมึงตายไปแล้ว อะไรนี่เป็นสิ่งที่น่าหดหี่ใจมาก นะครับที่มีคนรอดอยู่กับเรา แต่เขาก็โดน เขาน่าจะมาแล้วแหละในรูปแบบของพลังงานเพราะว่าถ้าเกิดเขาตายปุ๊บเขาจะกลายเป็นผีและพอเป็นผีปุ๊บมันก็จะมาหลอกคน ซึ่งกูเป็นคนคนเดียวแล้วก็ ตอนนี้กูได้ยินเสียงเหมือนแบบ น่าจะเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะซึ่งมันกำลังตามหลังเรามา แต่ว่าเกมมันวิ่งไม่ได้ นะครับเราก็ต้องเดินต่อไป หรือไง ตอนนี้รู้สึกว่าเสียง เป็นกวางนั่นเอง เป็นแค่กวางนะ เดินผ่านไปเพราะว่าในป่าต้องมีกวางอยู่แล้วนะกูไปดูในป่าจะมีกวางเพราะป่าเนี่ยมันธรรมชาติมันค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ นะครับป่าจะมีกวางไม่แปลกนะ ก็คือเป็นกวางนั่นเองนะครับก็มีกวางตัวหนึ่งนะเดินผ่านไปอ้าวแล้วทำไมมืดอีกแล้ววะโอเควิตอนนี้เหลือ12นาทีอุ้ยเงาอะไร อาจจะเป็นเงาธี่หยดหรือเปล่า ช่วงนี้หนังผีไทยก็ฮิต ไม่มีอะไรครับ น่าจะเป็นเงา ของ พลังงานบางอย่างที่โดนต้นไม้ทับไปแล้วนะครับอันนี้ในป่า นี่เราจะไม่ตกใจเลยละเนี่ยอุ้ย เราค่อนข้างนิ่งนะ เนี่ยเห็นไหมบรรยากาศป่าก็ร่มรื่นนะอันนี้คล้ายๆแบบป่าหลังบ้านผมเลยนะที่อยู่แถวกาญจนบุรีนะครับป่าก็จะประมาณนี้เนี่ยแต่ว่าอาจจะมีแบบ อาจจะมีลมพัดและมีผู้หญิงกรีดอยู่ในป่าเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าเราเดินป่าเนี่ยเราก็ต้องอย่าไปทักอย่าไปอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเสียงแว่วที่มาจาก หมู่บ้านใกล้ๆแบบนี้ มีนกบินผ่าน <laughs> จากป่าแถวๆนี้ เป็นเรื่องปกติไอ้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเป็นทางที่ค่อนข้างชันนะครับแล้วก็เมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆอ๋อน่าจะเป็นแมวป่านะเพราะว่า อุ๊ย อะไรวะอันนี้น่าจะเป็น อีมิงน่าจะมาเดินด้วยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปคือป่าตามชายแดนอะไรเงี้ยจะมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะถ้าเกิดใครดูสารคดีหรือว่าไปอ่านตาม อะไรนะประวัติของป่าหิมพานต์เนี่ยก็จะมี สิ่งแบบนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับเขาก็จะมาเป็นเพื่อนเรานะก็จริงๆก็เป็น อีมิงแหละอีมิงก็มาเดินเล่นด้วยอะไรเงี้ย เราพบเจอได้ในป่าอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติทั่วไปนะครับสำหรับป่าแถวนี้นะที่มี บรรยากาศครึ้มๆแบบนี้ละตอนนี้เหลือ9นาทีครับอุ๊ยข้างหน้านั้น คิดว่าเราน่าจะเปลี่ยนทางดีกว่านะครับเราก็แค่แบบอย่าไปยุ่งกับเขานะ เขาก็แค่แบบมาโชว์นะครับเล่นกายกรรมให้ดูนะว่าการเดินป่าต้องเดินท่านี้ถึงจะปลอดภัยอะไรเงี้ยเป็นเทคนิคการเดินป่าขั้นสูงนะครับเดินป่าแบบ 200% นะการเดินแบบนี้จะทำให้เราแบบอยู่ต่ำนะครับระดับพื้นเนี่ยเราพวกสัตว์ป่าเนี่ยจะมองไม่เห็นเรา นะเอาละเอ้า ต้นไม้เริ่มหายครับ อ๋อแสดงว่าใกล้ถึงบ้านคนแล้วนะครับตรงนี้น่าจะเป็นแบบช่วงของ เขาเรียกว่าอะไรนะก้นมันเป็นก้นของป่า นะครับก็จะเป็นแบบแอ่งกระทะอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นที่โล่งเลยอุ๊ยอีมิงมาทักทาย อีมิงบอกว่าเดินไปตรงนี้แหละถูกแล้วโอเค มิงบอกว่าให้เดินไปข้างหน้านะครับก็จะไม่เจอต้นไม้ทับนะครับอันนี้ดีนะเพราะว่าเราก็มีคนนำทางให้ด้วยเนี่ยเห็นไหมมียายมาหาเห็ด ยายหายตัวให้ดูด้วย เฮ้ย ยายบอกว่าอย่าเดินไปตรงนั้นนะไอ้หนูเดินไปตรงนั้นน่ะเดี๋ยวจะตายหาเอาเข้าใจไหมฮะให้หันกลับไป อ๋อ ยายบอกว่าให้หันกลับมานั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเดินไปตรงนั้นเนี่ยเราอาจจะเจอกับสิ่งที่ไม่ดีนี่คือยายเขามาเตือน นกเนี่ย ด้วยความที่ต้นไม้มันล้มบ่อยนะก็เลยแบบว่าเอ้าเฮ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ คือตรงนี้ห้ามเดินไปใช่ไหมอ๋อโอเคงั้นเราเดินกลับไปที่เดิมก็ได้ไปตรงที่ยายพุ่งมาแล้วกันเมื่อกี้นี้รู้สึกว่าจะเจอสมิงโก้นะสมิงโก้แบบเดิน7 นาทีแล้วกูไม่ยอมเสียงดังหรอกไอ้เหี้ยมึงมาดิมึงมาดิโอเคนั้นเราเดินไปหายายดีกว่านะครับไม่น่าใช่ยายนะสมิงโก้ปีนต้นไม้มา อ๋ออีมิงใส่ชุดเจ้าสาวนะครับเพื่อเป็นการบอกว่าอ๋อเนี่ยเดินมาตรงนี้ปลอดภัยนะนนท์
นะคะเดินมาตรงเนี้ยปลอดภัยแน่ๆเลย
รู้สึกว่าตรงนี้ก็จะเป็นเนินหรือเปล่านะ นี่เป็นเนินก็ไปไม่ได้เราเดินลงมา สักหน่อยดีกว่านะครับตอนนี้4 นาทีแล้ว4 นาทีแล้ว รู้สึกว่า มีน้องมิงนะน้องมิงกระโดดมากอดนะครับ เพราะว่าแบบไม่ได้เจอผู้ชายมานานก็เลยแบบ
กันเลยค่ะพี่ โอ้หล่อมาก
กระโดดมาหอมแก้มเรานะครับเมื่อกี้นี้ <laughs> อุ๊ยน่าอะไรอะ เงา ของ อ๋อน่าจะเป็นกล้องเราไม่ชัดมากกว่านะครับ กล้องเราไม่ชัดนะมันก็จะถ่ายเนี่ยเวลาคนมีกล้องมิลเลสหรือว่าเนี่ยกล้องมันไม่ชัดนะครับ รู้สึกว่าจะมี อ๋อกล้องไม่ชัดนะครับอันนี้กล้องไม่ชัดนะแล้วก็ถ่ายติด อะไรที่มันแบบมั่วนะครับ มันมั่วมากภาพแต่ว่ามีกระดูกนะมีขา ใครวะ ขาน่าจะเป็นขาของรูปหล่อที่แบบ กรีดเรานะเมื่อกี้นี้ ก็ยังไม่ได้แบบ ดุดันแล้วก็เร้าใจอะไรขนาดนั้น นะครับ ว้ายโอ้ยโถ่ไอ้สัตว์เอ้ยเฮ้ยแม่งไอ้สัตว์ ว้ายไอ้เหี้ยแมงมุมไม่ กูไม่กลัวผีเลยกูไม่คิดไงว่ามันจะมีแมงมุมด้วยไอ้แมงมุมเหี้ยกูไม่เคยเจอแมงมุมที่แบบตัวใหญ่อย่างนั้นแล้ววิ่งเร็วขนาดนั้นอ่ะเข้าใจไหมไอ้สัตว์นี่ครั้งแรกในชีวิตกูเลยเนี่ย เอาละครับมาเริ่มกันใหม่ครับ ก็เป็นคืนที่2นะครับนับว่าเป็นคืนที่2แล้วกันนะเพราะว่าเป็นคืนที่เราตั้งใจเล่นคราวนี้เราต้องระวังแมงมุมด้วยเพราะว่าถ้าแมงมุมมันมาเนี่ยกูยังไม่ตกใจแล้วเพราะกูไม่คาดคิดว่ามันจะมีแมงมุมด้วยนะครับแมงมุมตัวเท่าพ่อมึงอะแมงมุมตัวใหญ่มากตัวใหญ่กว่าพ่อมึงอีกนะไม่รู้ว่ามันมาอย่างไงนะครับคุณผู้ดูไม่เกิดมาไม่เคยเห็นแมงมุมในป่าดิบแฉะที่ตัวใหญ่ขนาดนั้นก็ข้างหน้าเนี่ยก็ จะมี กระท่อมแบบ กระท่อมแบบโทมๆเลยนะกระดอโทมๆเลยอุ๊ย ข้างหน้านี้รู้สึกว่า อันนี้จะเป็น อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอันนี้ ไม่ค่อยดีครับลองหันกลับมาดีกว่านะครับก็ เป็นการหมอบต่ำนะครับหรือว่าทางการทหารเนี่ยเขาเรียกว่าการโผนั่นเองนะซึ่งเทคนิคของการโผเนี่ยจะใช้ได้ดีนะครับสำหรับการที่เราจะลอบเลนส์หรือว่าเข้าไปโจมตีเราแบบ กองทัพศัตรูที่แบบซุ่มเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับการโผเนี่ยจะเป็นการแบบลอดลวดหนามนะครับแล้วก็เป็นการพรางตัวได้ดีต่อศัตรูนะอันนี้ไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นเงา อ๋อกล้องไม่ชัดนะครับกล้องจะไม่ชัดนะอันนี้ รู้สึกว่าอุ๊ย อันนั้น อ๋อมีการโชว์กายกรรมกันนะครับก็พบเจอได้ใน ป่าดิบแฉะนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับที่แบบเนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ หุ่นไล่คนนะครับอันนี้ไม่ใช่หุ่นไล่กว่าฟางนะ ไม่ใช่หุ่นไล่กาพูดผิด ขอโทษนะครับก็เป็นเรื่องปกติอีกเช่นเคยนะครับสำหรับป่าดิบแฉะเนี่ยทุกอย่างในนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับสำหรับการ ใช้ชีวิตของชาวบ้านที่อยู่บริเวณบริเวณแถวนี้นะ แล้วก็อยู่ตามชายเขาเนี่ยการเดินป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่แล้วนะครับอุ๊ย อะไรวะ อ๋อเป็นกอไม้นะครับอันนี้เราอุ๊ย กล้องไม่ชัดนะครับอันนี้ ก็จะเกิดขึ้นได้กับกล้องที่ <gasps> ถูกลมพัดนิดหน่อยนะเมื่อกี้ก็น่าจะมีน้องมิ้งครับกรี๊ดนะแหมเป็น FC ไงแบบเราหล่อเท่อยู่คนเดียวในป่าอะไรก็ จุ๊บหน่อย ก็ตอนนี้ก็อาจจะต้องแบบระวังในส่วนของต้นไม้นะครับที่ชาวบ้านเนี่ยที่อยู่ในโซนป่าเนี่ยเขาได้ทำการตัดต้นไม้นะครับเพราะว่าการตัดไม้เนี่ยเขาไม่ได้ทำลายป่านะครับเขาตัดไปเนี่ยเพื่อไปสร้างบ้านหรือว่าเอาไปเผาถ่านนั่นเองนะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับเพราะว่ามันก็เอาไปสามารถสร้างรายได้ได้ให้กับคนในหมู่บ้านคนในชาวบ้านที่นี่นะครับ ก็เอาไปทำผลิตภัณฑ์อย่างเช่นแบบพวกไม้จิ้มฟันหรือว่าแมงมุม โอ้โห กูหลับตาพอดีไอ้เหี้ยกูเลยไม่เห็นแม่งมาเป็นฝูงเลยเหี้ย มันตัวใหญ่มากเลยนะครับแม่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่คาดคิดที่จะเจอนะครับก็ถือว่าเป็นกับ กำไรแล้วกันอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นเรือเลยครับเนี่ย อุ๊ยอันนี้น่าจะเป็นเจ้าของเรือนะครับก็เขาอยากจะให้เราไปที่เรือหรือเปล่าวะ ป่าดิบแฉะเนี่ยมันมีเรือด้วยอ่ะ มันมีเรือได้ไงวะ คือไม่ ก็เริ่มไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็งงครับคือก็ไม่แปลกครับที่จะมีปลาวาฬครับอย่างที่ผมบอกไปนะก็ป่าดิบแฉะเนี่ยก็จะมีเรือด้วยนะครับแล้วเรือไม่ใช่เรือธรรมดานะครับเรือเบิ่มมากมึงดูเรือดิ เรือใหญ่มากเลยครับเนี่ย โอ้โหป่าดิบแฉะกูมีเรือด้วย ว้าว เชี่ยโคตรแฟนตาสติก เชี่ยอะไรวะเนี่ย ป่าดิบแฉะนะครับก็มีเรือด้วยนะครับตอนนี้ก็น่าจะเอาจริงแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ผมบอกเลยว่า 4,000 คนครับได้เห็นของจริงนะ1นาทีครับ1นาทีหลังจากนี้จะเป็นของจริงนะครับเอานะครับดูเอายังมีเรืออยู่นะครับตอนนี้กำลังหาวิธีขึ้นโอ้ยเริ่มมีสมิงโก้ครับโดดเข้ามานะครับเริ่มมีสาวครับพุ่งเข้ามากรีดนะก็แบบว่าใกล้ที่จะออกแล้วไง เอาครับดูความอดทนครับ กูเดินไปแล้วกูหลับตาเนี่ยกูก็จบแล้วนะเชื่อกูไหมแต่ผมไม่ทำอย่างนั้นครับเพราะว่าอีก40วิแต่ถ้าแค่ผมหลับตามันก็จะจบแล้วอะ แต่แบบ คือผมว่ามันเดี๋ยวมันง่ายไป เนี่ยจริงๆอะเกมนี้มึงแค่หลับตาเล่นมันก็ง่ายครับเพราะว่าจริงๆป่าดิบแฉะผมก็ไม่คาดคิดครับว่าเราจะเจอเรือนะเราก็เจอเรือขึ้นมาแบบทั้งลำเนี่ยเป็นเรือไททานิกซะด้วยนะ ก็อีก20วิขอเด็ดๆนะครับ ผมขอเด็ดๆแล้วกับป่าดิบแฉะตรงนี้นะครับ เนี่ยมีเรือแต่ขึ้นเรือไม่ได้นะครับพยายามหาทางขึ้นเรืออยู่10วิเท่านั้นครับ10วิขอแบบจี๊ดๆโอ้ยทางนี้กูชนะแล้วเนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยนะ ผมว่ามันน่าจะแบบชนะแล้วปะ ยังไงครับ คือ โอ้ยไอ้กูไอ้ควายกูยังไม่ชนะเลยเฮีย แม่ง อะไรของมึงอะไอ้โอ้ยอะไรวะ ช้าเลยโอ้ย เฮียเกมแม่งกวนตีนกูเนี่ยกูจบแล้วเนี่ยอันเนี้ย ยังไม่จบมันมีอีก สวัสดีครับผม นน แบตู่นะครับตอนนี้ผมจะเอาชีวิตรอดกับป่าใหญ่นะ ตอนนี้ผมได้มาสำรวจป่าในอีกพื้นที่หนึ่งนะครับก็ตรงนี้เนี่ยเป็นป่าที่มีเครื่องบินด้วยนะครับ เป็นซากเครื่องบินเนี่ยก็เครื่องบินเนี่ยตกครับแล้วก็มีคนไปเล่นชิงช้ากันด้วยนะครับเป็นที่ป่านี้นะโอ้สบายว่ะ ก็เป็นช่วงกลางวันนะก็ไม่น่ากลัวอะไรนะเอาทำไมเวลาไม่เดินวะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เอ้า แล้วมึงเวลาไม่เดินกูเล่นมาตั้งนานเนี่ยโอเคครับ เอาแล้วครับกลับมาสู่วันที่3นะครับก็จะเป็นบรรยากาศที่เจอสาวน้อยอีกแล้วก็ น่าจะโดนอุบัติเหตุมานะครับ แล้วก็มีการชูมือชูไม้ว่า
อ๋อช่วยด้วยค่ะแอะตายแล้ว
อะไรโอเคครับน่าจะตายแล้วครับ ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับเราเป็นคนเดินป่าโอเคครับเรามาดูป่าในช่วงของ ที่มีการเกิดอุบัติเหตุกันดีกว่านะอันนี้เราน่าจะรับบทเป็นชายที่มาสำรวจ ซากเครื่องบินนะครับก็จะพบเจอกับ เศษซากเครื่องบินนะครับที่หลงเหลืออยู่นะอย่างพวกแบบกล่องดำแล้วก็แมวส้มนะครับที่เดินผ่านกล้องผ่านไปผ่านมานะครับ อ๋อนี่ไงมีทางให้เราดูเลยนะครับว่าให้เราไปทางซ้ายนะครับแล้วก็มีแมวส้ม เหยียบแป้นอยู่นะครับก็ไม่ควรให้มันเดินอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันจะไปเหยียบใหม่นะเพราะว่าใหม่ก็วางอยู่ตรงนั้น โอเค อ๋อตรงนี้ก็เป็นโซนที่น่าจะ มีเรื่องราว มีน้ำเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวกำลังหาทางเข้าอยู่นะครับ รู้สึกว่าจะเป็นมินิมาร์ทที่ เปิดมาได้ ก็น่าจะเปิดได้นานอยู่นะแล้วก็มีไฟด้วยนะครับ เป็นป่าที่ไฟฟ้าเข้าถึงนะ อุ้ยรู้สึกว่าจะมีวัยรุ่น อยู่ในนี้โอ้ยมีวัยรุ่นมาทำ challenge กันอีกแล้ว นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการมัดตัวนะเป็นศิลปะนะครับ ศิลปะสำหรับ ใครเคยดูศิลปะสำหรับสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นสไตล์ Japan นะครับที่ ทำการมัดตัวนะก็จะเซ็กซี่นิดหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นมินิมาร์ท มินิมาร์ทคนอีสานนะครับ มินิมาร์ทอีสานนะก็คือเขาทำซอยจุกันนั่นเองครับ แล้วก็มีบันทึกด้วยนะครับเนี่ย เป็นร้านอาหารสไตล์อีสานนะครับลาบ101นะ ประตูปิดเอง ก็ในนี้น่าจะไม่มีอะไรครับก็จะมีบันทึกเหตุการณ์นะครับ ที่มันพูดที่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะเราฟังไม่รู้เรื่องนะเสียงมันแบบค่อนข้างที่จะอู้อี้ฮะ แล้วก็ เมื่อกี้นี้มัน รู้สึกว่าน่าจะเป็นพ่อครัวนะครับ พ่อครัว ร้านลาบแซ่บนะครับแต่ว่าเขาน่าจะหนีเราไปแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าจะรับ ออเดอร์หรือเปล่านะหรือว่าอาจจะปิดร้านแล้ว นะครับ ทำซอยจุเนี่ยแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยดูดิโอ้ยแม่นอย่างน้อแซ่บๆเลยพี่น้อง อุ้ยรู้สึกว่ากล้องจะ ติดขัด กล้องยังไม่ชัดนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเจ้าของร้านน่าจะ ไม่ต้อนรับลูกค้าเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวเราไปสำรวจที่อื่นกันต่อดีกว่านะเดี๋ยวเราจะไปดูหลังร้านอ๋อนี่แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับ อันนี้เป็นพี่สาวของ ผู้หญิงคนเมื่อกี้นี้เนี่ยเลย น่าจะเป็น อีมิง อีมิงมาอีกแล้ว อีมิงน่าจะนำทางเราครับก็โดนผัวทิ้งก็เป็นเรื่องปกติครับที่ต้องมา ระบายอารมณ์คนเดียวในป่า สัตว์ ไอ้เหี้ยตกใจจริงไอ้ควาย ก็มีสมิงโก้นะครับกระโดดมาอาจจะเป็นชายหนุ่มนะครับซึ่ง เกิดจากความไม่ค่อยลงรอยกันนะกับสาวที่เป็นสาวต่างจังหวัดนะครับเอาละครับ1นาทีสุดท้ายนะความเร้าใจเริ่มมาเยือนกันแล้วนะครับจนกว่าเกมจะขึ้นว่า end game นะครับเราจะไม่แหกปากกันนะครับในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นแฟนคลับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเข้ามาเยอะเป็นพิเศษนะครับสำหรับป่านี้แฟนแมนยูจะเยอะนะครับนี่ไงเริ่มมากรี๊ดกันอีกแล้วแบบ นะครับมันขึ้นแพ้ โดย 3-0 นะครับเป็นกูกูก็กรี๊ดนะครับนี่เริ่มแบบนี่เอาหน้ามาจุ่มกล้องเลย นะครับน้องมิงก็มาจุ่มกล้องให้ดูนะครับ ว่าแบบอยากออกกล้องไงนะสำหรับนางเอก ธี่หยดนะครับ ใช่บอกว่าเฮียกูเริ่มมั่ว อุ้ยเริ่มมีกวางนะครับกวางก็เริ่มใกล้จะมาแล้วตอนนี้30วิสุดท้ายครับมี The Flash พุ่งเข้ามาอีกแล้วนะครับเป็น The Flash นะครับแบบโชว์ running speed เนี่ยเขาเรียกว่า The Frost Sensitive นะแล้วข้างหน้ามันตัวอะไรวะอ๋อเป็นต้นไม้นะครับเอาละครับเข้าสู่ช่วง18วินาทีสุดท้ายครับ ดูครับว่าจะเจออะไรกับความเร้าใจครับเราไม่เจอเรือนะครับ ก็ไม่เกินคาดนะครับ ถือว่า10วิสุดท้ายครับ ในพื้นที่ป่าหมู่บ้านกกอกครับอุ้ยมีแมงมุมมาครับ <laughs> ไม่ตื่นเต้นแล้วไม่มันเจอแล้วอะไรก็แบบรับได้นะครับอุ้ยเริ่มมีอุ้ยมันพุ่งเข้ามา2ตัวครับโอเคครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ เช้าแล้วครับตอนนี้ จะเช้าแล้วนะครับก็ตื่นได้แล้วครับสำหรับแฟนแมนยูนะครับก็ตื่นจากความเป็นจริงนะ เราแพ้ 3-0 เนี่ยมันเป็นเรื่องจริง นะ โอเค แล้วไงต่อวะ ตอนนี้ก็กลางวันแล้วนะครับ ก็เข้าสู่ช่วงกลางวันแล้วนะครับแต่ว่าเกมยังไม่จบนะครับ แล้วเกมจบยังไงวะ เดี๋ยวนะ เกมจบยังไงเนี่ย เฮ้ย เกมจบยังไง โอ้คนน่ากลัวเลยอ่ะ อะไรอ่ะจบแล้วหรอ เต็งจบไหวไปป้าเกมนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ Don't Scream ก็เป็นเกมง่ายๆนะครับเป็นเกมง่ายๆนะ ซึ่งเล่นกันง่ายๆนะครับ เกมไม่ได้ยากอะไรครับก็ถ้าเอาจริงเกมนี้ถ้าอยากผ่านง่ายๆก็แค่หลับตาเล่นนะครับแล้วคุณก็เดินตรงไปเลยนะครับก็เป็นเกม easy ง่ายๆนะครับเหมาะสำหรับเอาไว้แบบเล่นคลายเครียดนะครับเหมาะสำหรับแนะนำให้เด็กอนุบาลเล่นฝึกความไม่กลัวผีนะครับอันนี้ก็เป็นเกมที่ดีนะครับเอาไว้แบบฝึกความอดทนอดกลั้นนะครับเวลาแบบเราเจอเงี้ยเราไม่ควรกรี๊ดนะหรือว่าเราไม่ควรเสียงดังนะเหมาะสำหรับการฝึก ให้เด็กเนี่ยมีสมาธินะแล้วก็สติแบบที่ผมทำให้ดูนะน้องๆหนูๆเห็นไหมไม่ตกใจเลยที่ตกใจแรกๆคือ acting นะครับกูตกใจรอบเดียวคือไอ้เหี้ยแมงมุมที่เดินผ่านมาแค่นั้นเองคือกูไม่คิดไงว่าในป่ามันจะมีแมงมุมนึกออกไหม มึงมีแมงมุมอ่ะกูแบบหอโหแล้วเป็นตัวยังควายเลยนะครับอ่ะก็ใครเข้ามาใหม่ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยละกันนะกดถูกใจกันไว้เจอกันใหม่เกมหน้าใครมีเกมแนวนี้หรือว่าขอยากกว่านี้พิมพ์มาบอกกันได้นะครับเยอะๆนะเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย อยากให้เล่นเกมอะไรพิมพ์กันเอาไว้เลย